สำหรับประเด็นการยกร่างรัฐธรรมนูญที่เรียกว่ามาถึงในขั้นตอนสุดท้ายของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญภายหลังจากที่ได้รับคำขอแก้ไขเพิ่มเติมจนครบจากทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะคณะรัฐมนตรีและก็สภาปฏิรูปแห่งชาติที่ได้มีการสะท้อนแล้วก็ส่งคำขอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเข้าไปซึ่งจากนี้ไปค่ะก็จะเป็นการทำงานของคณะกรรมาธิการนะคะที่จะต้องนำการข้อเสนอแก้ไขกฎหมายในมาตราต่างๆนะคะมาพิจารณาทำให้วันนี้ค่ะทางคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็มีการประชุมกันเพื่อที่จะต้องวางกรอบในการทำงานค่ะเพื่อเชิญผู้เสนอคำขอแก้ไขเข้ามาชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับการประชุมหารือในวันนี้นะคะของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเราได้มีการวางกรอบในการทำงานไว้อย่างไรบ้างคะ
ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องว่า จะเชิญผู้ยื่นคำขอแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะ
ค่ะ
มาชี้แจงกับกรรมาธิการตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่6ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า
ค่ะ
วันนี้วันพรุ่งนี้ วันมะรืนนี้มาเรื่องนี้ ต้องให้เจ้าหน้าที่ ของทางสภาเนี่ย ทำสิ่งที่เรียกว่าการแจงการแปรญัตติหรือการขอแก้ไขเพิ่มเติมเป็นหลายมาตราซึ่งต้องใช้เวลานานเพราะว่า ต้องเอาคำขอแก้ไขมาเรียง ใส่ในแต่ละมาตรา
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเริ่มลงมือเชิญมาตามลำดับของการนำเสนอคำขอแก้ไขเพิ่มเติมนะ
ค่ะ
ใน ชุดแรกก็จะเชิญของ คุณหมอพลเดช
ค่ะ
มานะ แล้วก็ชุดสุดท้ายก็จะเป็นของคณะรัฐมนตรีในวันที่6วันเสาร์ตอนเช้า
ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็ คณะกรรมาธิการก็คงจะต้อง ลงมือพิจารณา ว่าคำขอแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย ในภาพรวม คณะกรรมาธิการเห็นว่า เราจะ ปรับแก้ประเด็นไหนยังไง แล้วถึงจะลง รายมาตรา
ค่ะ
ก็จะใช้เวลาประมาณ40วันเท่านั้นนะถ้าไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญชั่วคราวให้ขยายไปอีก30วันก็ ต้องเสร็จ ภายในวันที่3กรกฎาคม
ค่ะ
เพราะตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นการ พูดง่ายๆว่า ดู ประเด็นทั้ง ร่างอีกทีนึง ให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ 14 ถึง 22 เนี่ยก็ลงมืออ่าน ออกเสียงกันละทีนี้จะดูถ้อยคำดูการอ้างอิงไม่ให้มีความผิดพลาด
ค่ะ 14 ถึง 22 เดือนไหนคะท่านคะ
23 กรกฎาคมก็เสร็จ 14 ถึง 22 กรกฎาคมเนี่ยฮะ
ค่ะ ก็จะเป็นในส่วน
ก็ จะเสร็จในวันที่ 22 แล้วก็ส่งสปช.วันที่
ค่ะ
23 นี่คือกำหนดการเดิมในร่างรัฐธรรมนูญในรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะที่ยังไม่ได้แก้
ค่ะ
คือรวมทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไปเนี่ยเรามีเวลาแค่ 60 วัน
ค่ะ
60 วันก็ไปตกวันที่ 23 กรกฎาคม
ค่ะ
ครับ
60 วัน
นี่คือขั้นตอน ฮัลโหล
ภายหลังจากที่ 60 วันแล้วก็จะส่งเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของความเห็นทางคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญให้กับทางสปช.ถ้าดูในส่วนของระยะเวลาก็น่าจะให้ทางสปช.เนี่ยได้ลงมติรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญก็คือวันที่ 6 สิงหาคมตามรถแมพเดิมนะคะ
ใช่ ถ้าไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะ
ค่ะ
ถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็ขยายไปอีก30วันเดือนนึง
ค่ะ
ก็สปช.ก็ต้องลงมติในวันที่ 4 กันยายน
ค่ะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวโดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของประชามตินะคะก็จะต้องมีการยื่นระยะเวลาออกไป
ไม่แล้วแต่ว่าผู้แก้เขาจะยืดหรือเปล่า
ค่ะ
กรรมาธิการไม่ใช่ผู้แก้ผู้แก้คือ คณะรัฐมนตรีกับคสช.
อ๋อค่ะ ตอนนี้ในส่วนของแต่ละกลุ่มนะคะ ทั้งคณะรัฐมนตรีทั้งคสช.ก็ส่งเกี่ยวกับเรื่องของคำขอแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของร่าง
คสช. ไม่ได้ส่ง
อ๋อ ค่ะ
คสช.เขาไม่ส่ง
ค่ะ
ก็มีแต่สปช. 8 กลุ่มแล้วก็คณะรัฐมนตรี1คำขอก็รวมเป็น9ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้มี9คำขอ
ครับ
สำหรับแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญนะคะตอนนี้ส่งมาครบกันหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครบแล้วเรียบร้อย
ค่ะ ในส่วนของระยะเวลา 60 วันที่จะต้องมีการพิจารณากันขั้นตอนจะเป็นอย่างไรบ้างอะคะในส่วนของคณะกรรมาธิการ
ก็นี่ไงเพิ่ งพูดไปให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
วันที่ 26 ถึงวันที่ 1 เจ้าหน้าที่ของสภาจะทำคำแจงเขาเรียกคำแจงคำขอแก้ไขเพิ่มเติม
ค่ะ
เอาสิ่งที่ขอมาทั้ง9คำขอนะลงแต่ละมาตรา
ค่ะ
มาตรา1มีขอแก้ไขเพิ่มเติม3คำขอ
ค่ะ
ความขอแก้ไขเป็นอย่างนี้ มาตรา2มีคนขอแก้ไขเพิ่มเติมมา8คำขอ
ค่ะ
ความเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าแจงคำขอแก้ไขเพิ่มเติม
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นเอกสารหนาต้องใช้เวลาตั้งแต่ วันนี้ถึงวันที่1
ค่ะ ตอนนี้เท่าที่ดู
นี้ตั้งแต่วันที่ 2ถึงวันที่6เราก็เชิญผู้ขอแก้ไขเพิ่มเติมมาชี้แจง
ค่ะ
คณะละ3ชั่วโมง โดยเชิญมาให้มีตัวแทนมา5ท่าน ใช้เวลา3ชั่วโมงในการชี้แจงคำขอแก้ไขเพิ่มเติมของแต่ละกลุ่ม
ค่ะ
ว่าท่านเห็นยังไง เพื่อที่จะให้กรรมาธิการสอบถาม บางเรื่องบางประเด็นในเหตุผลที่ลึกซึ้งลงไป
ค่ะ
พอถึงวันที่6แล้ว ก็จะเหลือตั้งแต่วันที่7จนกระทั่งถึงวันที่22ที่7นี่คือ7มิถุนายนนะ ถึงวันที่22กรกฎาคมเนี่ยกรรมาธิการจะพิจารณากันละ ก็จะใช้วิธีพิจารณา หลักการสำคัญบางเรื่องก่อน เพราะถ้าตกลงหลักการสำคัญบางเรื่องกันได้มันก็จะได้แก้ไปเลยเพราะว่าเรื่องหนึ่งมันก็อาจอยู่หลายมาตราเช่นกลุ่มการเมืองจะเอาไว้ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่เอาไว้นะทุกคนเห็นข้างมากเห็นอย่างนั้น มาตราไหนที่เกี่ยวกับกลุ่มการเมืองก็ตัดคำว่ากลุ่มการเมืองออกให้หมด
ค่ะ
นี่ก็จะใช้เวลาตั้งแต่วันที่7มิถุนายนถึงวันที่22กรกฎาคม
ค่ะ
ทีนี้ก็ตั้งใจว่า เรา จะพิจารณาเว้นไว้10วัน คือวันที่14กรกฎาคมถึง22เนี่ย9วันเนี่ย เราจะ มานั่งอ่านออกเสียงรายมาตรากันเพราะว่า มันต้องดูถ้อยคำดูการอ้างอิงมาตราไม่ให้ผิดพลาด เนี่ยก็คือขั้นตอนที่ถ้าไม่มีการขยายเวลา
ค่ะ
ถ้ามีการขยายเวลาไปอีกเดือนหนึ่งก็อาจจะหารือกันได้ว่า พอกรรมาธิการแก้เสร็จก็อาจจะเชิญผู้ ขอแก้ไขมาชี้แจง ว่าทำไมเราถึงแก้ตามเขาทำไมเราถึงไม่แก้ตามเขาเพราะอะไร ถ้ามีเวลาเพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ อย่างตอน
นี่คือขั้นตอนคร่าวๆ
ค่ะอย่างตอนนี้เท่าที่เราได้มีการติดตามดูนะคะมีการเสนอข้อแก้ไขของแต่ละกลุ่มแล้วเนี่ยมีข้อไหนที่หนักใจในเรื่องของกฎหมายบ้างไหมคะ
อ๋อมันก็ต้องดูหมดนะครับมันจะหนักใจไม่หนักใจมันคงพูดอย่างนั้นไม่ได้อะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันก็เป็นความคิดเห็นนะ
ค่ะ อย่างข้อเสนอแก้ไขจาก9กลุ่มที่ท่านบอกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะโดยเฉพาะจากครม.เองเนี่ยก็มีข้อแก้ไขถึงกว่า100ประเด็นทีเดียวตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่บอกเหตุเกี่ยวกับเรื่องของความผิดปกติในเรื่องของกฎหมายและรัฐธรรมนูญว่าจะมีจุดที่ต้องมีการแก้ไขมากหรือเปล่าอะคะ
ก็ต้องเอามาดูหมด โอ้ยไม่ใช่หรอก <laughs> คือต้องเข้าใจว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ย ผมคุยกับท่านรองนายกวิษณุแล้ว
ค่ะ
ส่งคำขอแก้ไขมาเนี่ยมันมีหลายเรื่อง กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่ คณะรัฐมนตรีเห็นเอง
ค่ะ
เจ๋งๆเนี่ยมีไม่กี่เรื่อง
ค่ะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ศาลบ้างองค์กรอิสระบ้าง ไปยื่นคำขอต่อคณะรัฐมนตรีว่าเขาอยากจะให้ แยกองค์กรเหมือนเดิมเขาจะอยากให้คงอำนาจเหมือนเดิม ไอ้นี่ก็คณะรัฐมนตรีก็ทำส่งมาให้
ค่ะ
เพราะว่า ก็เขาไปขอคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็อ้าว คล้ายๆกับ ทำส่งมาให้ว่าคณะรัฐมนตรีก็ขอแก้มาให้ก็แล้วกันส่วน ตรงนี้จะเป็นความคิดคณะรัฐมนตรีเองโดยตรงหรือเปล่าก็ไม่ใช่
ค่ะ
ส่วนที่สามก็คือส่วนราชการ ส่วนราชการเขาก็เสนอแก้คำนั้นคำนี้เช่นกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็อยากให้เติมเรื่องวิทยาศาสตร์นวัตกรรมเขาก็เสนอเพิ่มมาในมาตรานั้นมาตรานี้
ค่ะ
หรือว่า เขาห่วงว่าโอ๊ยถ้ามีองค์กรมากๆเนี่ย ราชการจะทำงานยาก เขาก็ขอแก้มานี่คือส่วนราชการ
ค่ะ
เพราะมันก็จะมีสามส่วน ส่วนที่เป็นของครม.เองนี่มีไม่มากหรอก
ค่ะ ก็สุดท้ายอยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนตอนนี้หลายคนก็ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญกันด้วยนะคะอยากให้ท่านฝากถึงประชาชนสักนิดนึงค่ะ
คือความเห็นประชาชนเนี่ยเราก็ให้เขาเข้าเล่มเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็พอถึงการ พิจารณาเป็นเรื่องๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเอามาดู แต่มันเป็นไปไม่ได้นะที่จะเอามาอ่านทีละคนทีละคนมันก็ต้องรวมเป็นประเด็นถูกไหม สมมุติว่า เรื่องวุฒิสภาเนี่ย ประชาชนส่งจดหมายมา1,000 ฉบับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องจัดว่า คนประชาชนที่อยากจะให้มีการเลือกตั้งทั้งสภาเนี่ยมี30คนสมมตินะ
ค่ะ
แต่อยากให้มีการ เลือกตั้ง ผสมแต่งตั้งเนี่ย มี100 คนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกอย่างนี้ แปลว่าของประชาชนก็จะได้รับการพิจารณาโดย เขาเขียนมาแต่ละคนแต่ละคนใช่ไหมเราก็ต้องเอามารวมกันเป็นกลุ่ม เจ้าหน้าที่สภาเขาต้องจัดมาให้ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนว่า <coughs> ทั้งหมดเนี่ยต้องมาถึงกรรมาธิการก่อนปลายเดือนมิถุนายนนะเพราะว่าพอถึงกรกฎาเนี่ยมันสายเกินไปแล้วที่จะไปแก้อะไร
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านบวรศักดิ์อุวรรณโณนะคะประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญวันนี้ให้ข้อมูลกับเราสำหรับความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะสำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะคุณผู้ชมคะวันที่ 2 ถึง 6 มิถุนายนนี้นะคะในส่วนของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่มีการจะส่งคำขอแก้ไขเพิ่มเติมสำหรับร่างรัฐธรรมนูญก็มีทั้งหมดนะคะ 9 ประเด็นด้วยกันค่ะเพื่อที่จะมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของหลักการแล้วก็เหตุผลในการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมสำหรับร่างรัฐธรรมนูญซึ่งหลังจากนั้นเองก็จะมีระยะเวลาประมาณ 60 วันในส่วนของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่จะมีการพิจารณาในเรื่องนี้นะคะเพื่อที่จะให้ทันในวันที่ 6 สิงหาคมในส่วนของสมาชิกสปช.ที่จะมีการลงมติรับหรือไม่รับสำหรับร่างรัฐธรรมนูญนั่นเองตามรถแมพที่นายกรัฐมนตรีได้มีการกำชับไว้ในเรื่องนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาติดตาม NBT World กันค่ะ